สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสวัสดีพี่น้องชาวนาทั่วประเทศครับสามมกราคมสองห้าหกแปดนำข่าวชาวนามาเล่าให้ฟังครับ วันนี้สามมกราคมสองห้าหกแปดที่เพจกรมการข้าว เขาได้ขึ้นข่าวว่ากรมการข้าวเปิดรับข้อมูลสายพันธุ์ข้าวเพื่อเสนอ ขอรับรองพันธุ์ ของกรมการข้าวปีสองห้าหกแปด วันนี้ถึงยี่สิบมกราคมสองห้าหกแปดนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรดูรูปภาพครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจกรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ จากรูปภาพที่กรมการข้าวโพสต์ ทาง เฟซบุ๊ก เพจกรมการข้าวก็จะอ่านให้ฟังดังนี้ครับ เขาบอกว่าเปิดรับข้อมูลสายพันธุ์ข้าว เพื่อเสนอขอรับรองพันธุ์ของกรมการข้าวปีสองห้าหกแปด กรมการข้าวมีความประสงค์เปิดรับข้อมูลสายพันธุ์ข้าวเพื่อเสนอขอรับรองพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวปีสองห้าหกแปดตามแผนการดำเนินงานยุทธศาสตร์ข้าวไทยเพื่อขยายพันธุ์ข้าวเผยแพร่แนะนำแก่เกษตรกรทั่วไปได้ใช้เป็นพันธุ์ปลูกและใช้ประโยชน์ หนึ่ง คุณสมบัติของพันธุ์ที่เสนอขอรับรองพันธุ์จากกรมการข้าว หนึ่ง เป็นพันธุ์ใหม่ที่ผ่านการพัฒนาหรือปรับปรุงพันธุ์ตามขั้นตอนทางวิชาการหรือเป็นพันธุ์พื้นเมืองหรือพันธุ์ที่นำมาจากแหล่งอื่นหรือพันธุ์ที่ปลูกกันอย่างแพร่หลายทั่วไปซึ่งสามารถตรวจสอบประวัติและที่มาของพันธุ์ได้ สอง มีความแตกต่างจากพันธุ์อื่น ที่มีอยู่แล้ว สาม มีความสม่ำเสมอ ในประชากร สี่ มีความเสถียร ของลักษณะปรากฏ ห้า มีความพร้อม ของผักของเมล็ดพันธุ์และข้อมูลพันธุ์ข้าวประกอบการพิจารณารับรองพันธุ์ครบถ้วนตาม กำหนดของกรมการข้าวครับ อันที่สองครับคุณสมบัติขอ ของผู้ขอรับการรับรองพันธุ์ หนึ่ง เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย สอง นิติบุคคลตามกฎหมายไทย สาม มีคุณสมบัติอื่นตามที่กรมการข้าวประกาศกำหนดครับ สาม ครับลักษณะ และคุณสมบัติของพันธุ์ที่จะเสนอให้กรมการข้าวพิจารณานะครับ หนึ่ง เป็นพันธุ์ใหม่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมโดยการผสมพันธุ์หรือการทำให้ มีพันธุกรรมใหม่ด้วยวิธีใดก็ตามในวงเล็บที่ไม่ใช่การ ตัดแปรพันธุกรรมตามขั้นตอนทางวิชาการและการคัดเลือกหรือทดสอบศักยภาพในด้านผลการผลิตและมีลักษณะคุณภาพตลอดจนความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม สอง เป็นพันธุ์พื้นเมืองหรือพันธุ์ที่นำมาจากแหล่งอื่นหรือพันธุ์ที่ปลูกกันอย่างแพร่ หลายทั่วไปและผ่านการคัดเลือกหรือทดสอบศักยภาพในด้านผลผลิตและลักษณะคุณภาพตลอดจนความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม สาม มีลักษณะ ประจำพันธุ์ ทางพฤกษศาสตร์และทางเกษตรตามที่กำหนด ตามที่กรมการข้าวกำหนด สี่ มีคุณสมบัติอื่นๆตามที่กรม การข้าวกำหนดเพิ่มเติม พันธุ์แนะนำ หนึ่ง พันธุ์ใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมโดยการผสมพันธุ์หรือการทำให้มีพันธุกรรมใหม่ด้วยวิธีใดก็ตามในวงเล็บ ที่มิใช่ ตัดแปรพันธุกรรม ตามขั้นตอนทางวิชาการและมีข้อมูลสนับสนุนพอสมควรว่ามีลักษณะดีเหมาะสมต่อการนำไปใช้ประโยชน์ สาม เป็นพันธุ์พื้นเมืองหรือพันธุ์ที่นำมาจากแหล่งอื่นหรือพันธุ์ปลูกกันอย่างแพร่หลายผ่านการคัดเลือกและตรวจสอบทางวิชาการ เพื่อให้ได้พันธุ์บริสุทธิ์มีข้อมูลสนับสนุนพอสมควรว่ามีลักษณะดีเหมาะสมต่อการนำไปใช้ประโยชน์ สาม มีลักษณะ ประจำพันธุ์ทางพฤกษศาสตร์และทางเกษตรตามที่กรมการข้าวกำหนด สี่ มีคุณสมบัติอื่นตามที่กรมการข้าวกำหนดเพิ่มเติม สี่ การพิจารณารับรองพันธุ์ พิจารณารับรองพันธุ์ตามหลักเกณฑ์ที่กรมการข้าวกำหนดโดยมีคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลพันธุ์ข้าว และคณะกรรมการ พิจารณารับรองพันธุ์ข้าวของกรมการข้าว เป็นผู้พิจารณาโดยผลของโดยผลของการพิจารณาของคณะกรรมการของกรมการข้าวถือว่าเป็นที่สุด ห้า การยื่นข้อมูลสายพันธุ์ข้าวเพื่อเสนอขอรับรองพันธุ์ ผู้ขอรับการรับรองยื่นพันธุ์ ผู้ผู้เสนอ ผู้ขอรับการรับรองพันธุ์ยื่นแบบฟอร์ม คำขอรับการรับรองพันธุ์ในวงเล็บแบบกรพหนึ่งจำนวนหนึ่งฉบับและจัดทำเอกสารข้อมูลพันธุ์ข้าวประกอบการพิจารณารับรองจำนวนยี่สิบฉบับส่งมาที่กองวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าวส่งมาที่กองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวตั้งแต่วันที่ประกาศจนถึงวันที่จนถึงวันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในเวลาราชการซึ่งจะถือวันที่ประทับ รับเรื่องที่กองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวเป็นสำคัญ และต้องปฏิบัติตามคู่มือการเสนอขอรับรองพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวทั้งนี้การนัดหมายให้มาชี้แจงรายละเอียดข้อมูลพันธุ์ข้าวต่อคณะกรรมการทั้งสองคณะ กองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวจะเป็นผู้ดำเนินการนัดหมาย หก เอกสารประกอบการรับรองการขอรับรองพันธุ์หนึ่งแบบฟอร์มคำขอรับรองพันธุ์ข้าวในวงเล็บกรพหนึ่ง สองแบบฟอร์มเอกสารข้อมูลข้าวประกอบการพิจารณารับรองพันธุ์ เจ็ด ค่าใช้จ่าย ผู้ที่เสนอขอรับรองพันธุ์ข้าวต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบภาคสนาม หรือตรวจสอบในห้องปฏิบัติการตามข้อกำหนดของกรมการข้าว สามารถดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติมได้ที่นี่แหละครับ คิว อาร์ Code นี่แหละครับแบบ กอ แบบกรพหนึ่ง นะครับแล้วก็ตัวอย่างเอกสารข้อมูลพันธุ์ข้าวก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติมได้ ตาม คิว อาร์ Code นี้นะครับแล้วก็คู่มือเสนอรับรองพันธุ์ข้าวก็ดาวน์โหลด จาก คิว อาร์ Code ข้อมูลไปอ่านได้นะครับ ผู้จะเสนอ รับรองพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มวิทยาการอนุรักษ์และปรับปรุงพันธุ์ข้าวกองวิจัยและพัฒนาข้าวหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า สาม หก สี่ สอง ในวันและเวลาราชการนะครับ ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลจากกรมการข้าวเขามีการเผยแพร่แชร์ข่าวนี้ทางเพจ เฟซบุ๊ก กรมการข้าว เราก็นำมาอ่านให้กับพี่น้องชาวนาได้ฟัง เรื่อง การดำเนินการต่างๆของกรมการข้าวในการ พัฒนาพันธุ์ข้าวเขาทำอะไรอยู่เพื่อที่จะ ให้พี่น้องชาวนาได้รู้ทันข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับชาวนาครับ ข่าวชาวนาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ